โฉมหน้า Alphard และ Vellfire โฉมใหม่ gen ที่ 4 นะคะ คาดว่าจะมาถึงเมืองไทยประมาณเดือน 4 ปีหน้าค่ะ ตอนนี้เราเปิดรับลงทะเบียนนะคะ เพื่อจองสิทธิ์ที่จะได้รับรถได้ก่อนใครนั่นเอง มาชมความสวยงามกันเลยค่ะ มาฟังรายละเอียดกันในคลิปนี้เลยนะคะ พร้อมกับรถ Alphard ตัวปัจจุบันเข้ามาจุกๆกันเลยค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้มีข่าวดี AEY Auto Import นะคะ เราเปิดลงทะเบียนนะคะ ให้ลูกค้าสนใจจะจอง Alphard โฉมใหม่ ลงทะเบียนกันมาได้เลยนะคะสำหรับAlphardโฉมใหม่นะคะและวันนี้นะคะเดี๋ยวมาฟังข้อมูลกันนะคะทุกท่านนะคะวันนี้เนี่ยนอกจากว่าเราจะเปิดประกาศเปิดรับจองAlphardโฉมใหม่แล้วเรายังมีAlphardตัวโฉมปัจจุบันนะคะเข้ามากันจุกๆถึง5คันและก็จะมาอัปเดตนะคะข้อมูลของรถAlphard gen ที่4หรือAlphardตัวโฉมใหม่ 2024 นั่นเองนะคะทุกท่านเดี๋ยวมาฟังกันนะคะเพื่อช่วยในการตัดสินใจนะคะว่าท่านอยากจะรอตัวโฉมใหม่หรือจะรับตัวปัจจุบันสำหรับตัวปัจจุบันนะคะเรามีรถพร้อมรับได้ทันทีนะคะเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะใครสนใจรีบทักกันเข้ามาค่ะวันนี้เข้ามากันทั้งหมด5คันนะคะจุกๆเลย1 2 3วันนี้มีสีดำมาด้วยนะคะสีนะคะสีดำนี่จองแล้วเนาะลูกค้าจองเอาไว้แล้วให้เราไปหาประมูลมานะคะก็มากันแล้วนะคะนี่เลยค่ะแล้วก็5คันค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันวันนี้ร้อนนิดนึงนะคะเดี๋ยว จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะทุกท่านนะคะว่าเงื่อนไขการจองAlphardและ Vellfire โฉมใหม่มีดียังไงแล้วเดี๋ยวติดตามชมนะคะเดี๋ยวค่ำๆนี้เราจะลงคลิปนะคะของรถAlphardตัวโฉมใหม่และ Vellfire ลงในเพจของเรานะคะรอติดตามชมกันในเพจนะคะทุกท่านนะคะเอารถลงเลยค่ะเดี๋ยวเราไปถอมุมนู้นดีกว่าวันนี้แดดร้อนมาค่ะมาค่ะสำหรับAlphardตัว Alphard และ Vellfire โฉมใหม่นะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนเอาละค่ะ สำหรับตัวAlphardนะคะตัวโฉมใหม่ก็ต้องพูดเลยนะคะว่าถ้าตัวAlphardนะจะมีมาเป็น2รุ่นนะรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นเครื่อง 2005 นะคะเบนซินล้วนนะและก็คาดว่าจะเป็น 2005 High Base นะคะที่180ถ้าตัว High Base 197 แรงม้าถ้าตัวเบนซินนะเบนซินล้วนจะอยู่ที่182 แรงม้าแล้วเขาจะไม่ได้เรียกว่ารุ่นSC Package นะเขาจะไม่ได้เรียกแล้วเขาจะเรียกกันว่ารุ่น Z Premium นะคะทุกท่านนะคะและAlphardนะคะที่จะเข้ามารถแรกจะเป็นรุ่น Exclusive แล้วนะก็คือตัวเบาะพิเศษนะคะและถ้าหลายคนเนี่ยที่เห็นนะว่ามันมีพวกแคตตาล็อกที่หลุดออกไปในอินเทอร์เน็ตนะคะตัว Exclusive แล้วเนี่ยราคานะคะเงินเยนจะตกอยู่ประมาณ6,700,000 เยนนะแล้วถ้าเป็นตัวเบนซินปกตินะคะราคาจะตกไปเกือบ6ล้านเยนนะคะตั้งแต่ประมาณ5 ล้าน 5นะคะ5 ล้าน 5 แสนเยน นะจนถึงประมาณเกือบ6ล้านเยนนั่นคือเป็นรถตัวเปล่าที่ยังไม่ได้ใส่ออปชั่นนะต้องบอกก่อนนะคะที่ยังไม่ได้ใส่ออปชั่นนะคะแล้วก็ยังไม่ได้เสียภาษีนะคะเอารถลงเลยค่ะนะคะทีนี้ กำหนดของรถเนี่ยของเราเนี่ยนะคะในเงื่อนไขที่เปิดรับจองเนี่ยนะคะคือหนึ่งเลยนะคะก็ต้องพูดก่อนนะคะว่าราคาคร่าวๆนะคะสำหรับตัว Alphard นะ ตัว Exclusive เราคร่าวๆอยู่ประมาณ6ล้าน7และถ้าเป็น Alphard เบนซินปกตินะคะราคาจะตกอยู่ประมาณ5ล้านขึ้นลงนะทุกอย่างเนี่ยก็คือเราต้องดูนะวันที่รถมาเนื่องจากว่ารถแรกเนี่ยเวลามาเนี่ยภาษีนะคะเดี๋ยวขอช่างกล้องมาทางนี้นะคะ เราต้องมาดูด้วยนะคะเพราะว่าถ้ารถแรกๆมาเนี่ยราคาจะสูงหนึ่งเลยนะคะความต้องการตลาดสูงรถมันยังน้อยนะคะมันก็จะต้องใช้ฝีมือกันนะคะในการแย่งชิงมานะคะรถทุกคันที่มารถแรกๆจะต้องมีพรีเมียมหรือจะต้องประมูลมานั่นเองและ ตัว Vellfire ตัวโฉมใหม่นะคะตัว Vellfire ตัวโฉมใหม่ก็จะมาเปลี่ยนนะคะในเรื่องของเครื่องยนต์จะมาเป็นเครื่อง 2004 เทอร์โบนะส่วนแรงม้านะคะมันเป็นเทอร์โบ แรงม้ายังไม่รู้นะคะแต่แรงม้าคาดว่าน่าจะทะลุ200นะคะก็รอติดตามชมกันนะคะเพราะว่าเอจะมาอัปเดตตามข้อมูลจริงและก็ในกรณีที่เปิดรับจองนะคะทุกท่านนะคะต้องพูดก่อนนะคะว่าเราเปิดให้ลูกค้ามาลงทะเบียนถ้าท่านใดสนใจนะมาลงทะเบียนเอาไว้นะคะแล้วถึงเวลาที่เราไม่รับเงินจองนะทุกท่านขายกันแบบแฟร์ๆนะคะไม่รับเงินจองแต่คุณสามารถลงทะเบียนได้นะคะลงทะเบียนแล้วเราจะรันให้ตามคิวเมื่อเรารู้กำหนดของรถที่จะมาที่แน่นอนชัดเจนพร้อมราคาเราจะแจ้งลูกค้านะคะตามลำดับเลย1 2 3 4 5นะคะว่าราคานี้คุณรับรถได้วันนี้คุณโอเคไหมถ้าโอเคค่อยวางเงินจองนะคะเราขายกันชัดเจนตรงไปตรงมา AEY Auto นะคะไม่มานั่งทะเลาะกับลูกค้านะระวังนะคะที่บอกว่าบางคนบอกว่า มีแฟนคลับเนาะทักกันเข้ามาบอกว่า Alphard เนี่ยเดี๋ยวช่วงระหว่างที่เอารถลงเอกขออนุญาตเข้าไปข้างในเนาะเพราะว่าร้อนนะคะเดี๋ยวไปคุยกันข้างในนะคะแล้วเดี๋ยวให้เขาตั้งลำตรงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวค่อยพาออกมาชมกันตรงนี้อ่ะเข้าไปข้างในก่อนนะคะคือต้องพูดก่อนนะคะทุกท่านนะคะว่าตอนนี้เมืองนอกเองเนี่ยญี่ปุ่นเองเนี่ยเขายังไม่รับเงินจองจากเราเลยอ่ะเอกพูดแค่นี้พอนะว่าเขายังไม่ได้รับเงินจองคือเขาเองเขาก็ยังไม่มีกำหนดรับรถชัดเจนนะคะ ราคารถแรกก็ยังไม่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าที่ไหนที่บอกคุณว่ารถมาเดือนสิงหารุ้นค่ะไปรอนะคะแล้วถ้าวางเงินจองไปแล้วนะคะก็ไม่พูดอะไรดีกว่านะเอพูดแค่ว่า มาไปที่Alphardกันดีกว่านะคะเอพูดแค่ว่าเอขายกันตรงๆไม่อยากทะเลาะกับลูกค้านะคะแล้วก็ AEY Auto เนี่ยเราไม่เคยเลยนะคะที่จะต้องไปขึ้นสคบทะเลาะกับลูกค้าเรื่องเงินจองยึดเงินจองหรืออะไรต่างๆเราไม่เคยมีนะคะเราค้าขายกันตรงไปตรงมาแล้วก็อย่างที่ลูกค้าหลายๆคนมาเล่าให้ฟังบอกว่าไปจองรถที่อื่นมานะคะแล้วถึงเวลาไม่ได้รถกว่าจะได้เงินจองคืนก็นานนะหรือบางที่ไม่คืนเงินจองเลยหรือจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านแล้วไม่คืนเงินจองเอบอกก่อนนะคะว่าคุณสามารถไปร้องเรียนสคบได้เลยนะคะสคบเข้าข้างผู้บริโภคอย่างคุณอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะไม่ได้ผิดเงื่อนไขถ้าจะจองกรุณาให้ลงในใบจองให้ชัดเจนอะตามมาชมAlphardด้วยเดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟัง ให้ระบุในใบจองให้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถสีอะไรและข้อสำคัญนะคะกำหนดรับรถนะคะที่แน่นอนนะคะและ ออปชั่นนะคะอะไรนะคะก็คือคุณต้องให้เขาระบุในใบจองให้ชัดเจนถึงเวลาขึ้นมาที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เงินจองคืนหรืออะไรต่างๆเนี่ยหรือว่ามีการ delay หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าคุณจะไปฟ้องร้องอะไรต่างๆกันนะคะใบจองตัวนี้นะคะมันจะเข้าข้างกับผู้บริโภคก็คือเข้าข้างคุณนั่นแหละนะคะก็คืออันนี้วันนี้เอกขอเตือนเนาะเพราะว่าข่าวก็ออกมากันแบบเอกดูข่าวแล้วเอกบอกเลยนะว่าข่าวมั่วซั่วมากเมืองนอกยังไม่รับจองอ่ะ เมืองนอกยังไม่รับจองจาก dealer เลยนะคะแล้วเอาข่าวที่ไหนมากันคะว่ารถจะมาเดือนสิงหาวันนี้เอ๋บอกเป็นคร่าวๆนะคะว่าคือจริงๆวันนี้เราลงในเพจตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะลงรูปนะคะว่าเราเปิด รับจองแต่เป็นการรับจองแบบว่าให้ลงทะเบียนนะคะไม่ต้องใช้เงินจองนะคะลงทะเบียนแล้วก็เราก็จะรันตามคิวให้ตอนนี้ก็น่าจะอยู่สักประมาณ เกือบ30 คิวแล้วนะ นะคะเพิ่งลงไปเมื่อวานนะคะแต่ว่าชัดเจนนะแล้วก็พูดก่อนนะคะว่า เราเนี่ยเอบอกเลยว่าประเมินน่าจะรถนะคะน่าจะขึ้นรายผลิตนะคะประมาณธันวาคมนะคะแล้วกำหนดรับรถคร่าวๆที่ถึงในเมืองไทยนะคะล็อตแรกๆเนี่ยอยู่ประมาณเดือน 4คิดว่าเดือน 4 ขึ้นลงใจเอคิดว่าประมาณเดือน 2นะคะแต่ว่าเราบอกเผื่อๆไว้นะคะประมาณเดือน 4นะคะแล้วก็จากการที่ผลงานที่คือถ้ามั่นใจเอดูผลงานเอที่ผ่านมานะคะคุณจะเห็นได้เลยนะคะว่า AEY Auto Import เนี่ยผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อเอเนี่ยนะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่าเราก็ทำให้ ตะลึงกันมาเยอะละนะเพราะสำหรับรถที่ใครๆก็ไม่มีแต่ AEY มีได้ยังไงและ AEY ก็มาก่อนใครเขาเพื่อนนะคะแล้วดูง่ายๆปีที่แล้วเดือน 1 ถึงเดือนประมาณเดือน 5 หรือเดือน 6 เนี่ยนะคะเอาผ่าตัวโฉมปัจจุบันเนี้ย ไม่มีที่ไหนมีรถเลย มี AEY Auto Import มีมาที่เดียว แล้วมีมาได้ยังไง อันนี้ก็เป็นที่สงสัยกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ให้เก็บความสงสัยต่อไป เพราะว่าโฉมใหม่คุณจะสงสัยมากยิ่งขึ้นนะคะว่าทำได้ยังไง ตอบได้คำเดียวค่ะ ความสามารถพิเศษ ส่วนตัวของผู้หญิงที่ชื่อเอคนนี้นะคะ แล้วรอชมกันนะคะ ก็คือเอพูดก่อนนะว่าตอนนี้ข่าวออกไปแบบค่อนข้างมั่ว บอกตรงๆนะว่าแบบรถจะมาเดือน สิงหานี่อีกแค่2 เดือนเมืองนอกยังไม่เปิดรับจองเลยนะคะเอพูดก่อนนะ แล้วจะเอาที่ไหนมาส่งให้ลูกค้า คือเราค้าขายกันเนี่ยเราค้าขายตรงไปตรงมาไม่มั่วซั่วว่ารับจองแล้วเอาเงินจองมาหมุนมาทำนู่นทำนี่ในเมื่อเมืองนอกเขายังไม่รับเงินน่ะแล้วเราจะเอาเงินจองลูกค้ามาทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้สิทธิ์นะคะกับลูกค้านะคะที่สนใจ เอาผ่าตัวโฉมใหม่และอยากรับรถก่อนใคร เราให้ลงทะเบียนนะคะรันตามคิวนะคะ สนใจยังไงก็ลงทะเบียนกันมาได้เลยนะคะรันตามคิวและเมื่อที่เอที่เมืองนอกเขาเปิดให้เราวางเงินจองนะคะ แล้วมีกำหนดชัดเจนเอก็จะแจ้งลูกค้าเลยค่ะว่า โอเค เรารันให้ตามคิวเลยนะ โทรแจ้งตามคิวเลยว่าราคานี้นะ เอาไหม ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร เราก็รันต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือแฟร์ๆนะค้าขายกันแบบแฟร์ๆนะคะ ทุกท่านนะคะล็อตแรกที่จะมานะคะ Alphard Exclusive เรานะคะ ราคาคร่าวๆอยู่ประมาณ6ล้าน7ขึ้นลง และ Vellfire นะคะ ซึ่ง Vellfire เนี่ยคาดว่านะ คือ Vellfire เนี่ยเครื่องจะเป็นเครื่อง 2,400 เทอร์โบ แรงม้าเอยังไม่รู้นะ แต่แรงม้าเอมั่นใจว่ามันใส่เทอร์โบลงไปเนี่ย มันน่าจะทะลุ 200 นะคะ ก็รอชมกันนะคะ เอจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะทุกท่านนะคะ เพราะจริงๆเนี่ยข้อมูลเอเนี่ยคือเอมีการดีลกับทางเมืองนอกตลอดเวลานะคะ แล้วก็ข้อมูลชัดเจนด้วยนะคะ ค้าขายอย่างมืออาชีพนะ ไม่เอาสับแต่ว่ารับจองมาแล้วมาทะเลาะกับลูกค้าทีหลังไม่เอานะคะ พูดเลยว่าประวัติ AEY Auto Import ไม่มีนะคะ ไม่เคยมีปัญหากับสคบเลย ไม่เคยไปขึ้นสคบเลยนะคะ เราค้าขายกันแบบชัดเจนนะคะ ทุกท่านลูกค้าสบายใจ ไม่ต้องมาเสียความรู้สึกกันด้วยนะคะสำหรับAlphardตัวโฉมปัจจุบันนะคะ ก็ต้องพูดก่อนนะคะว่าเราเหลือน้อยแล้ว เหลือไม่เยอะแล้วนะคะข้างเบื้องต้นเอกคาดว่าน่าจะเหลือประมาณ 30 คันนะ 30 คันเนี่ยเอกก็คาดว่า ถ้ายอดขายประมาณนี้นะคะ อีก 2 เดือนข้างหน้ารถก็น่าจะหมดถึงเวลานั้นเราก็ต้องไปหาในที่ประมูล ซึ่งบอกก่อนนะวันนี้ในที่ประมูลยังพอมีอาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณสัก 3-4 คันนะคะ ส่วนสภาพรถเป็นแบบไหนตอบไม่ได้ ออปชั่นครบไหมตอบไม่ได้ แต่ราคาเริ่มสูงแล้วนะคะ ราคาเริ่มสูงแล้วสำหรับตัวAlphardแน่นอนที่สุดเพราะของในตลาดมันขาดใครที่มีของแล้วไปแย่งชิงประมูลคนที่ต้องการก็ไปรวมตัวกันแย่งชิงประมูล ราคามันก็จะโดดขึ้นนะคะ เป็นตามที่เอ ทำสถิติเอาไว้เลยนะคะ ทุกครั้งที่เอไลฟ์และเออัปเดตเลยว่า Alphard โฉมปัจจุบันนะใกล้จะหมดแล้วนะใกล้จะหมดแล้วนะราคาจะขึ้นแล้วนะวันนี้ขึ้นแล้วค่ะทุกท่านนะคะแล้วเอก็เชื่อว่าอีก2เดือนดีไม่ดีราคาทะลุขึ้นไป4ล้านเหมือนเดิมแน่นอนเหมือนกับปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วราคา Alphard ตอนประมูลใหม่ๆราคาทะลุขึ้นไปถึง4ล้าน2เลยนะคะทุกท่านนะคะวันนี้นะคะเราก็มีรถพร้อมส่งมอบได้เลยนะรถออปชั่นเต็มนะคะ BSM by Sport มีครบหมดนะคะทุกท่านนะคะสนใจเนี่ยวันนี้ให้เป็นข้อมูลเอาไว้นะคะว่า ทั้ง Alphard ตัวใหม่รอรถนะประมาณสักเอพูดไปประมาณเดือน4แล้วกันแต่เอในใจเอคิดว่าประมาณเดือน2นะคะแต่ว่าวันนี้ขอพูดอยู่ที่ประมาณเดือน4ปีหน้านะคะและถ้าท่านรอราคานะคะก็จะโดดไปประมาณ5ล้านขึ้นลงนะคะเหตุผลที่5ล้านขึ้นลงเพราะเฉพาะต้นทุนก็แพงขึ้นมากว่า Alphard ตัวโฉมปัจจุบันถึงประมาณ1ล้านเยนยังไม่รวมภาษีแล้วยังไม่ add option นะคะตัว Alphard โฉมใหม่ในแคตตาล็อกที่คุณเห็นกันในสื่อออนไลน์ต่างๆยังไม่รวมออปชั่นและพูดก่อนว่ารถของ AEY Auto Import ที่มานะคะตัวโฉมใหม่ออปชั่นจะแน่นทะลุทะลวงเลยอ่ะคอยดูเอจะใส่ออปชั่นมาแบบว่าแน่นๆจุกๆกันไปเลยค่ะนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็ตัวนี้นะก็สำหรับท่านใดที่ต้องการใช้รถนะคะโดยเฉพาะถ้าจะใช้ช่วงปีใหม่บอกก่อนว่ารีบมาซื้อนะคะวันนี้ท่านยังได้รถมีรถเลยไม่ต้องลุ้นนะแล้วก็ออปชั่นดีด้วยนะคะถือว่าเป็นออปชั่นเต็มนะคะก็ไม่ต้องลุ้นแล้วเราเหลือไม่เยอะแล้วนะเหลือไม่เยอะแล้วก็ ตัวนี้นะคะตอนนี้มีเหลือเป็นสีขาวนะคะทุกท่านถ้าสีดำก็ลองทักมานะคะถ้าอยากจะได้สีดำก็เราก็ต้องลองหาประมูลดูนะคะว่าพอมีเหลือไหมนะคะทุกท่านนะคะเอาละค่ะเขาเรียงกันเสร็จแล้วเนาะเราไปชมกันต่อนะคะสำหรับ Alphard ตัวโฉมปัจจุบันทำไมบางคนบอกว่าอุ้ยจะซื้อทั้งที รอโฉมใหม่ดีกว่าหนึ่งนะคะปัจจัยนะคะที่จะต้องเลือกนะคะหนึ่งเลยว่าคุณจะใช้รถเมื่อไหร่สอง ราคาตัวใหม่มันแพงขึ้นไปอีกล้านกว่าบาทวันก่อนมีเกียนโซเชียลมาบอกว่าโอ๊ยไลฟ์พูดแบบเนี้ย กะจะดันของเก่าให้ออกอะสิของค้างสต็อกอะสิอ้าวมาพูดกับเอแบบนี้เนาะว่าเอขายแบบค้างดันของค้างสต็อกตัวใหม่ก็จะออกแล้วคุณคะใช้สมองค่ะนะคะค่ะไม่อยากจะพูดเยอะนะรถโฉมปัจจุบันก็แทบจะไม่พอขายแล้วนะคะตอนนี้ก็กว้านประมูลมาเพิ่มนะคะเพราะเรารู้เอค้าขายมานานเอรู้นะคะว่าถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยคนบางคนก็ยังอยากได้ตัวปัจจุบันหนึ่งมันประหยัดกว่านะคะสองต้องการใช้รถภายในเร็วๆนี้นะคะบางคนรอไม่ได้หรอกค่ะนะคะรอแล้วก็ต้องแบบและอีกอย่างหนึ่ง Alphard โฉมใหม่เนี่ยบางทีเนี่ย เล่าให้ฟังก่อนนะคะว่ารถแรกๆเนี่ยรถทุกรุ่นเลยดีกว่ารถแรกๆเวลามาเนี่ยเดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนแล้วนะ ราคาจะสูง และถ้าปล่อยให้รถมันเข้ามาในตลาดเนี่ยสักพักหนึ่งสักประมาณปีถึงปีครึ่ง ราคามันก็จะลดลงนะลดลงไปอีกเพราะว่าความต้องการตลาดมันเริ่มแบบเพียงพอกับปริมาณการผลิตแล้วนะคะมันก็จะทำให้ไม่ต้องไปจ่ายค่าพรีเมียมไม่ต้องไปจ่ายค่าประมูลราคามันก็อาจจะถูกลงไปถึง 4-5 แสนนะคะแต่ว่าบางคนบอกว่าเอาตัวนี้มาใช้ก่อนสัก2 ปีแล้วค่อยเปลี่ยนโฉมใหม่ราคามันก็สูสีกันลดเอาผ่าตัวโฉมปัจจุบันราคาก็ไม่ตกนะคะ เกียนโซเชียลได้เงินกินฟรีมาเยอะแล้วนะจ๊ะ นะอ่ะไปดูกันละค่ะข้างนอกเนาะบางทีคนเราเนาะปาก อ่ะ ชมค่ะ ร้อน <laughs> ให้ชมแป๊บเดียว <laughs> นะคะสนใจนะคะทักมานะคะไม่ว่าจะเป็น Alphard ตัวโฉมปัจจุบันนะคะหรือว่า Alphard จะอยากจะจองตัว Alphard โฉมใหม่ไม่รับเงินจองนะคะประกาศเลยนะคะชัดเจนไม่รับเงินจองแต่ให้ท่านลงทะเบียนได้นะคะลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์นะคะได้รถ Alphard โฉมใหม่ ล็อตแรกก่อนใครนั่นเองค่ะส่วน Alphard ตัวโฉมปัจจุบันอยากได้รีบทักมานะคะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะก็โทรเข้ามาได้ค่ะ 086-668-1999 add Line @AEY Auto นะคะ AEY เราอยู่ที่ถนนรามอินทรานะคะเยื้องๆกับ ขอโทษค่ะถนนรามอินทรานะคะใกล้ๆแยกมินบุรีแล้วเรามีสาขาที่โคราชนะคะที่โคราชก็จะอยู่ถนนมิตรภาพเยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชนะคะทุกท่านสนใจทักมาค่ะนะคะวันนี้ลากันเท่านี้ก่อนเนาะเอร้อนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะพาชมด้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวไปตอบแฟนคลับหน่อยพาชมรถเลยค่ะนับเลยค่ะวันนี้มากันกี่คัน สวัสดีค่ะ คุณฮาตาอุ ชมใหม่หน้ายืดออกมาสวยบันหลานบันตัวรถสวยทันสมัยค่ะคุณตั้มรถสวยๆมาอีกแล้วคุณอ้นสวัสดีค่ะคุณลาวิตาสวัสดีค่ะคุณอดิเทพรถในฝันครับคุณเวลเฟียออนิวใช่ไหมใช่ค่ะคุณต้นสวัสดีครับคุณเอสวัสดีค่ะคุณไอนีสวัสดีค่ะ คุณอีดีสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะมากันเยอะเลย เขาบอกเสื้อคุณเอ๋สวยเหมือนคนใส่เลยขอบคุณค่ะคุณแมนฟรีดอมก็มาเนอะ <laughs> แมนฟรีดอมนี่จำแม่นเลย <laughs> ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะใครมาทักทายค่ะ